ทุกเช้านะ เวลาพระ เดินบิณฑบาตเข้าไปในหมู่บ้าน บางครั้งก็มีหมาวัดตามไปด้วย พอ ทั้งพระทั้งหมา เข้าไปในหมู่บ้าน ก็มักจะมีหมาเจ้าถิ่น เห่า ไม่ได้เห่า ไล่พระนะ แต่เห่าไล่หมาที่ตามมากับพระ หมาเหล่านี้เนี่ยเขาทำหน้าที่นะ ป้องกันไม่ให้ หมาแปลกหน้า เข้าไปยุ่มย่าม ในเขตบ้าน ของเจ้านาย ถึงแม้ว่าจะส่งเสียงดังแต่ก็เป็นหน้าที่ของเขา เพราะไม่รู้ว่า หมาต่างถิ่นเนี่ย ซึ่งเป็นหมาแปลกหน้านี่มันจะไป ทำอะไร ในอาณาเขตของเจ้าของบ้านหรือเปล่า เขาก็ทำหน้าที่เห่า เห่าไล่ หมาแปลกหน้าแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณเรียกเจ้าของด้วย ให้รู้ตัว ร่างกายเราก็ มันก็มีนะกลไกในการ จัดการ กับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราโดยเฉพาะเข้ามาในกระแสเลือด สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้อาจจะเป็นเชื้อโรค อาจจะเป็น เกสรดอกไม้ สารพิษหรือแม้แต่ฝุ่นเล็กๆ แม้กระทั่ง พวกไมโครพลาสติก หรือว่า พลาสติกขนาดจิ๋ว สารแปลกปลอมพวกนี้มันพอเข้ามาในร่างกายเรา ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็จัดการ ภูมิคุ้มกันบางชนิดก็ส่งเสียงเรียก ให้เพื่อนๆเข้ามา จัดการกับสิ่งแปลกปลอม ถ้าเป็นเชื้อโรคก็ เข้าไปกลืนกิน หรือทำลายเชื้อโรคนั้น มันก็เป็นวิธี ป้องกันร่างกายให้ปลอดภัย จากสิ่งแปลกปลอม ซึ่งบางครั้งก็เป็นอันตราย แต่มันก็มีนะสิ่งแปลกปลอมที่ไม่เป็นอันตราย แต่ว่า เนื่องจากเป็น สิ่งที่ ร่างกายเราไม่คุ้นมันก็ จะมีภูมิคุ้มกันที่เข้ามาจัดการ เช่นอวัยวะ ที่ปลูกถ่าย จะเป็นตับจะเป็นไตหัวใจ หรือว่าแต่เส้นเลือดเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งแปลกปลอมจากร่างคนอื่นเนี่ย ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็ ไม่ปล่อยผ่านเลยไป แต่ว่าก็อาจจะสร้างปัญหากับเจ้าของ อวัยวะนั้นเพราะว่า ทำให้การปลูกถ่าย เกิดปัญหา หรือบางทีก็ เกิดอันตรายขึ้นมาอย่างเช่นรับเลือดผิดกรุ๊ปเนี่ย บางกรุ๊ปมันก็รับนะร่างกายแต่บางกรุ๊ปร่างกายเราก็ไม่รับ ตัวที่ไม่รับจะเป็นตัวการคือภูมิคุ้มกันนั่นแหละ ที่มันพยายาม ผลักไสทำลาย แล้วก่อปฏิกิริยาที่ทำให้ ร่างกายเราแย่ นะแต่นั่นก็จะเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอมีเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็จะทำหน้าที่ อย่างซื่อสัตย์ ในการ จัดการ ทำลายขับไล่ หรือว่า ทำให้สิ่งแปลกปลอมนั้นหมดพิษสง ไม่เป็นอันตราย แล้วเราก็เรียกว่าเป็น หนี้บุญคุณภูมิคุ้มกันร่างกายนะที่มัน คอยปกป้อง สิ่งแปลกปลอม ไม่ให้มา ทำร้ายก่อปัญหากับร่างกายของเราโดยเฉพาะพวกเชื้อโรค แบคทีเรียไวรัสพวกเชื้อราปรสิตต่างๆ เรื่องไม่ใช่แค่ร่างกายแล้วนะจิตใจเราก็เหมือนกันนะ พอมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ย โดยเฉพาะสิ่งแปลกปลอมที่มันจะ ทำอันตรายกับจิตใจเรา มันก็จะมีสิ่งที่ ช่วยเป็นด่านหน้าคอยรับมือกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้อย่างน้อยก็เป็นตัวเตือน ให้เรารู้ว่ามี สิ่งปกติเกิดขึ้นในใจ สติเนี่ย ทำหน้าที่ส่วนนี้ได้โดดเด่นมาก คนเราถ้ามีสติที่เข้มแข็ง หรือว่าฉับไวเนี่ย ความทุกข์มันจะเข้าไปเกาะกลุ่มจิตใจได้ยากอารมณ์ ที่เป็นเสมือนสิ่งแปลกปลอมเพราะเกิด จากการปรุงแต่ง ไม่เป็นความโกรธความโศกความเศร้า หรือความคิดลบคิดร้าย มันก็ ทำร้ายจิตใจเราได้ยาก แต่ว่า สตินี่มันก็ต้องอาศัยการฝึกนะ ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติหรือไม่ได้ดูแลใจใส่ มันก็พ่ายแพ้ต่อสิ่งแปลกปลอมหรืออารมณ์อกุศลได้ง่าย เหมือนกับน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมาก ชีวิตประจำวันของเรานี่เราไม่ค่อยได้ เสริมเติมเพิ่ม กำลังให้กับสติเท่าไหร่ ตรงข้ามนี่เรากลับใช้ชีวิต หรือ สร้างนิสัยที่ไป เติมกำลังให้กับสิ่งแปลกปลอม ปล่อยให้มัน เข้ามาครองจิตครองใจเราได้ง่าย ชีวิตที่ ส่งเสริมความหลง นะ มันคือชีวิตที่ เป็นอันตรายต่อตัวเราเอง พอความหลงเนี่ยพอมันครองใจเราแล้วก็ มันก็ สร้างความทุกข์ให้ เดี๋ยวนี้ทุกข์กายก็ไม่ค่อยได้รบกวนเราเท่าไหร่แล้วแต่ความทุกข์ใจ หนักหนามาก แค่ความเครียดความกังวลอย่างเดียวนี้ก็ทำให้คนเจ็บป่วย หรือหนักกว่านั้นก็คือ เป็นโรค วิกลจริตโรคจิตโรคประสาทไป หรือว่าโรคซึมเศร้า นั่นก็จำเป็นนะที่เราต้อง ส่งเสริม หรือว่าเพิ่มกำลังให้กับสติ เพื่อให้จิตใจเราปลอดภัย แม้ทั้งร่างกายของเราก็เหมือนกันนะ ถ้าเราใช้ชีวิต ไม่ถูกต้องเนี่ยภูมิคุ้มกันร่างกายเราก็อ่อนแอ เช่นนอนไม่เพียงพอ หรือว่าการกินอาหารบางอย่าง การใช้ชีวิตบางเรื่อง การปล่อยให้อารมณ์ต่างๆเข้ามาครอบงำใจ ความเครียด ความวิตกกังวล การที่ไม่ขยัน ออกกำลังกายก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอ ทำให้บกพร่องในการรับมือกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกาย ทีนี้คนก็เจ็บป่วยง่ายนะ แม้ว่าจะกินเยอะ แต่ว่าสิ่งที่กินมันไม่เป็นประโยชน์ ต่อร่างกายจริงจังแถม พักผ่อนน้อย นอนไม่เพียงพอ ภูมิคุ้มกันเราก็แย่ และเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งแปลกปลอมที่ น่ากลัวหลายอย่างนะ ที่น่ากลัวนี่ไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา แต่ว่ามันยังมี กลอุบายที่ เก่งมากนะ เช่น เซลล์มะเร็งเนี่ย ไอ้เซลล์มะเร็งนี่มันก็ จะว่าไปก็เป็นสิ่งแปลกปลอมในร่างกายเรานะ เพราะว่า มันมีการผ่าเรา มันมีการกลายพันธุ์ นะ ที่ทำให้ มันแตกต่างจากเซลล์ที่เป็นเซลล์ปกติ ปกติเวลามีสิ่งแปลกปลอมแบบนี้เนี่ย ภูมิคุ้มกันเราไม่ปล่อยนะ เข้าไปจัดการ ทำลาย กัดกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีร่างกายแข็งแรงไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีเซลล์มะเร็งในร่างกายนะ มีแต่ว่ามันไม่เติบโต เพราะว่า โดนภูมิคุ้มกันร่างกายเรา จัดการ ทำให้มันไม่สามารถจะแพร่ขยาย หรือเติบใหญ่ได้ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่ดูแลรักษาร่างกายดีๆนะ ภูมิคุ้มกันเราก็เสียท่านะ เสียท่าเซลล์มะเร็งว่ามันฉลาดมาก ความรู้ จากการวิจัยทำให้พบว่าเซลล์มะเร็งนี่มันมีวิธี ที่ทำให้รอดพ้นจากการทำลาย หรือแม้รอดพ้นจากการตรวจจับ ของภูมิคุ้มกัน เช่นมีอุบายในการพรางตัว มันก็หลบซ่อน บางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็น marker หรือเป็นลักษณะ ที่ทำให้เซลล์ ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันรู้ว่านี่คือเซลล์สิ่งแปลกปลอม เซลล์มะเร็งเนี่ยพอมันถึงจุดหนึ่งมันก็สามารถจะ หลบซ่อนตัว marker หรือตัวบ่งชี้ พอมันหลบซ่อน ภูมิคุ้มกันเนี่ย เช่นเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือว่า เป็น เซลล์ ประเภทเซลล์ดีเนี่ย มันผ่านมามันมองไม่เห็นนะ มันมองไม่เห็น เซลล์มะเร็งพอมัน พรางตัวได้สำเร็จก็เลยขยายตัวขยายตัว รอดพ้นจากการตรวจจับ หรือการ ทำลายของภูมิคุ้มกัน แล้วเซลล์มะเร็งบางชนิดเนี่ย มันก็ยัง มีความสามารถในการปล่อยสารนะ ยับยั้งการทำงาน ของภูมิคุ้มกันร่างกายได้ หรือบางทีสามารถจะหลอกให้มาเป็นพวกเดียวกัน นี่แต่ก่อนเราไม่รู้นะตอนหลังเรามีความรู้มากขึ้นเราก็พบว่าโอ้นี่มัน มันร้ายกาจมาก มันมีความสามารถในการที่ หลอก และหลบหลีก ภูมิคุ้มกันร่างกาย ที่นำซ้ำยังเอา บางทีเอาภูมิคุ้มกันร่างกายนี่มาช่วยในการ ทำงานของมันด้วยนะ เช่นพวกนี้เนี่ยพอมันขยายตัวมากๆมันต้องการหลอดมันต้องการเลือด แล้วมันก็มันก็มีการผลิตเส้นเลือดขึ้นมาเพื่อหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่อให้มัน โตเอาโตเอาโตเอาเพราะพวกนี้มันต้องมีเลือดเป็นตัวหล่อเลี้ยงอาหาร ก็ต้องมีเส้นเลือด มันก็เอาภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ยมาช่วยในการสร้าง เส้นเลือด ต่อ ต่ออายุหรือว่า ขยาย เผ่าพันธุ์ของมัน มันฉลาดมาก ที่จริงว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ สิ่งแปลกปลอมหรือตัวหลงที่เกิดขึ้นในจิตใจเราก็เหมือนกันนะ มันก็ฉลาดเหมือนกันนะ สามารถจะ หลอกล่อ ใจของเรา ทำให้คล้อยตามมันได้ง่าย ยิ่งสติอ่อนด้วยแล้วนี่ก็ยิ่งพลาดท่าเสียทีให้กับ ไอ้ความหลงเช่นความโกรธเนี่ยเวลาโกรธเนี่ย มันก็มีอุบายนะในการที่จะล่อหลอกลวง ให้เราเนี่ยทำตามหน้าของมันเช่น พูดจาด่าทอ หรือว่า ทำลายข้าวของ หรือว่าใช้กำลังกับ ใครบางคน ที่ทำให้เราไม่พอใจ สติก็พอมีนะ คอยเตือนว่าอย่าทำอย่าทำมันไม่ดี แต่ก็ พ่ายแพ้ต่อ อำนาจของ ตัวโทสะ และทั้งตัวโลภะราคะก็เหมือนกัน นะมันก็สามารถที่จะล่อหลอกโน้มน้าวให้ เราทำตามหน้าของมันก็ได้ รู้ว่าโกงไม่ดีก็ยังโกง รู้ว่าทุจริตคอร์รัปชันไม่ดีก็ยังทำ หรือบางที เห็นของใคร วางอยู่บนโต๊ะ อยากได้ แม้จะมีเสียงเตือนของสติว่าอย่าทำอย่าทำ มันก็ยังทำนะ แล้วมันก็มีเหตุผลซะด้วยเหตุผลที่ดูดีที่ทำให้ ใจเราคล้อยตามใครๆเขาก็ทำกัน หรือว่าไม่มีใครรู้หรอก นะ มีเราอยู่คนเดียว หยิบไปก็ไม่มีใครเห็น หรือว่าครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้สำหรับพวกติดยาติดเหล้า ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่เอาอีกแล้วไม่ทำอีกแล้ว เราก็เชื่อเชื่อเอายอมยอมมันหน่อย แต่ก็ไม่เคยเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆสักที ก็รู้นะไปตีหัวคนหรือไปทำร้ายคนเนี่ยมัน สร้างปัญหาบางทีก็มีสติ มีเสียงเตือนนะสติมาเตือนว่าอย่าทำอย่าทำ ติดคุกนะเนี่ย แต่มันก็จะมีเหตุผลของตัวหลงมันบอกว่า ถึงติดคุกก็ยอม ขอให้กูได้ยิงมันขอให้กูได้ทำร้ายมันได้ตบมัน ยอมทั้งนั้น พอเราหลงเชื่อทำตามมัน บอกว่าต้องหนีหัวซุกหัวซุนเลย ต้องหาทาง เป่าคดี ต้องหาทาง สร้างหลักฐานเท็จ ไอ้ที่บอกว่าพร้อมหรือยอมติดคุกนี่เอาเข้าจริงก็ พอทำเสร็จนี่ไม่เอาเลย หนีอย่างเดียว เพราะอะไรเพราะโดนมันหลอก โดนความโกรธมันหลอก แม้แต่เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเราปฏิบัติธรรมต้องการ เติมเสริมพลังให้กับสติ แต่ว่าไอ้ตัวหลงก็ สามารถจะล่อจะหลอกให้ ให้เลิกทำหรือบางทีไม่ทันได้ทำเลย หาข้ออ้างมีธุระด่วน นะ หรือว่าเรายัง ยังไม่แก่เลยทำไมต้องมาปฏิบัติ หรือทำได้แค่วันสองวันก็มีข้ออ้างโน้นหน้าอ้างนี่ เลิกปฏิบัติบางทีก็บอกว่าไม่ไหวเราคงไม่มีปัญญาไม่มีวาสนาที่จะปฏิบัติได้ โอ้มันหลอกเราสารพัดเลย ให้เลิกปฏิบัติ เพราะคืนปฏิบัตินี่มันจะ หมดกำลัง นะ ไม่สามารถคลองจิตคลองใจเราได้ หรือแม้ทั้งพอลองที่ปฏิบัติอยู่มันก็จะหาเหตุผลให้คิดโน่นคิดนี่ นะเราต้องการจะ ทำความรู้สึกตัว รู้กายเคลื่อนไหว มีสติรู้เนื้อรู้ตัวมันก็หาข้ออ้างให้เรา คิดเรื่องงานเรื่องการ ไม่นึกถึงลูกเหรอไม่รักลูกเหรอ นะไม่ห่วงพ่อเหรอ มันก็มีข้ออ้างให้ใจเราเนี่ย นะเลิกนะ เลิกเจริญสติแม้ตัวยัง เดินอยู่เดินจงกรมอยู่แต่ว่า ใจไม่รู้ไปไหนแล้ว หรือบางทีกำลังทำวัดสวดมนต์ด้วยแทนที่จะสวดด้วยความรู้สึกตัว ปรากฏว่าโดนกิเลสมันหลอกโดนตัวหลงมันหลอก นะ ปากก็สวดไปแต่ใจ ไม่รู้อยู่ไหนทีแรกก็บอกว่า เป็นห่วงพ่อเป็นห่วงลูก นะ ถ้าเราไม่นึกถึงเขาแสดงว่าเราไม่รักเขา แต่พอเราเผลอนึกถึงลูก เพราะความรักลูกหรือนึกถึงพ่อแม่เพราะความห่วงพ่อแม่ พอคิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่ไปเดี๋ยวจะไปแล้วไปคิดเรื่องสนุกสนานเรื่องเที่ยว โดนมันหลอก เนี่ยมันก็มีความสามารถในการหลอกใจของเรา มันเป็นลูกไม้นะ ที่ เรียกว่าฉลาดฉกาจฉกรรจ์ไม่ต่างจากพวกเซลล์มะเร็งที่มัน หลอก ภูมิคุ้มกันร่างกาย จนพลาดท่าเสียที พอมะเร็งมันโตเข้าโตเข้า คราวนี้ ร่างกายของเราก็ ย่ำแย่ เช่นเดียวกันถ้าตัวหลงมันครอบงำใจเรา สติไม่มีกำลัง สุดท้าย เราก็แย่ กินไม่ได้นอนไม่หลับ อันนี้อย่างเบาๆ บางทีก็ห่อเหี่ยว หรือว่าทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ต้องหาทางเนี่ยที่จะเสริมสร้าง นะ ถ้าเป็นร่างกายก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย เพื่อมันจะได้ ฉลาดในการรับมือกับเซลล์มะเร็ง ไม่โดนมันหลอก ทำงานได้มีประสิทธิภาพลาดตระเวนได้ นะอย่างละเอียดละออ วิธีการสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายมันก็มีหลายวิธีนะเช่นออกกำลังกาย เป็นประจำสม่ำเสมอการนอนให้เพียงพอ แม้แต่การทำสมาธิ หรือว่าการรู้จักผ่อนคลาย ไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ แม้กระทั่งการมีจิตเมตตา หลายคนพอเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้คนปรากฏว่า มะเร็งมันก็เล็กลงเล็กลง อันนี้เพราะว่าเมตตานี่มันก็ไปช่วยเสริม ภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้มีประสิทธิภาพ แต่ก่อนปล่อยให้มะเร็งโตเอาโตเอาโดยที่ไม่ไปทำอะไรกับมันเพราะถูกมันหลอกหรือหลงหูหลงตาไป แต่ตอนนี้จับ มันได้คาหนังคาเขาเลยแล้วก็ไม่ปล่อย อันนี้เรียกว่า ช่วย ให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราทำงานได้ดี ภูมิคุ้มกันจิตใจก็เหมือนกันนะ เราก็ ต้องช่วยให้เขาเนี่ยทำงานได้ดี ที่จริงการเจริญสติเนี่ยมันก็เป็นการ เป็นวิธีการ ที่ชัดตรง นะ หรือว่าลัดตรงอยู่แล้วนะยิ่งเราเจริญสติเท่าไหร่สติเราก็มีกำลังแข็งแรงถ้าหากว่า ทำถูกวิธี แต่ถ้าทำไม่ถูกวิธีทำด้วยความอยาก สติก็ไม่ได้โตหรือโตช้า แต่วิธีการช่วย ให้สติแข็งแรงก็ทำได้หลายอย่างนะ ส่วนหนึ่งก็ พยายามห่างไกลจากสิ่งเร้าเย้ายวน นะ ไอ้สิ่งเร้าเย้ายวนเนี่ยไม่ว่าทางมือถือไม่ว่า จาก การพูดคุยกับผู้คน การสังสรรค์เฮฮา อันนี้ นอกจากมันทำให้ตัวหลง มีกำลัง ยังทำให้สติเราอ่อนแอด้วย ที่พระเจ้าตรัสว่าเนี่ยควรนอนควรนั่งในที่อันสงัดเนี่ย ความหมายหนึ่งหรือวัตถุประสงค์อันนึงคือเพื่อ ให้สติเรามีกำลัง เป็นตัวช่วยให้สติมีกำลัง เพราะว่าถ้าว่าอยู่ในที่ที่วุ่นวาย มันก็จะมีสิ่งรบกวนมีสิ่งยั่วยุสิ่งเย้ายวน สติก็เติบโตช้า การรู้จักเสพนะ การเสพพอประมาณ รู้จักประมาณในการบริโภคโดยเฉพาะการบริโภคข่าวสารการบริโภคโซเชียลมีเดีย สมัยนี้ก็ ถ้าเรา บริโภคแต่น้อยเนี่ยมันก็ช่วยเติมเสริมสติให้มีกำลังได้ รวมทั้งการที่ มันรักษาศีล เพราะถ้าไม่รักษาศีลเนี่ยแม้กระทั่งศีลห้าอันเป็นศีลขั้นต้นเนี่ย มันก็มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะ พอเรา ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจิตใจเราก็เศร้าหมอง หรือว่าสะสมความก้าวร้าวรุนแรง นอกจากมันไปเพิ่มตัวโทสะแล้วมันก็ทำให้ สติอ่อนกำลังเพราะว่ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้คิด การที่จิตเนี่ยมันจะอยู่นิ่งๆแล้วก็มาเห็นกายมารู้กายแล้วก็มารู้ใจก็ยาก เมื่อใดก็ตามที่จิตมันแกว่ง มีสิ่ง มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมารบกวน สติก็เติบโตได้ยาก เว้นแต่ว่ามีเจริญสติมาได้ระดับหนึ่งแล้ว ไอ้สิ่งรบกวนมันก็กลายเป็นแบบฝึกหัด แต่ถ้าสติยังไม่ทันตั้งไข่เลย ไอ้เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจก็ทำให้สตินี้อ่อนแอ แต่ถ้าเราใช้ชีวิตมีพฤติกรรมที่ไม่ ที่อยู่ในศีลในธรรมมันไม่ ก่อความเดือดเนื้อร้อนใจ สติเราก็เติบโตได้ง่าย นะ รวมทั้งการใช้ชีวิตประเภท เสพ หาสิ่งเร้า เพื่อความสุขสนานกินดื่มเที่ยวเล่นช็อป พวกนี้เนี่ยถ้าเราทำให้มัน พอประมาณ สติเราก็จะเติบโตได้ง่าย อันนี้เป็นตัวช่วยนะ ที่เสริมสร้างภูมิคุ้มใจ ที่ทำให้ ความหลง มาครอบงำใจเราได้ลำบากเพราะถ้าความหลงครอบงำใจแล้วก็จะเกิดความทุกข์ตามมา ทุกข์เพราะโกรธทุกข์เพราะโศกทุกข์เพราะเศร้าทุกข์เพราะอิจฉาทุกข์เพราะพยาบาททุกข์เพราะเครียดทุกข์เพราะกังวล ทุกข์เพราะคิดลบคิดร้าย งั้นนอกจากการเจริญสติสม่ำเสมอทั้งในรูปแบบและในชีวิตประจำวันโดยที่ไม่อิงรูปแบบแล้ว การที่เรารู้จัก ดำเนินชีวิตให้มันถูกต้องเหมาะสม เช่นมีศีล แล้วก็ดีกว่านั้นคือนอกจากไม่ไปรบกวนเบียดเบียนใครแล้วก็ทำสิ่งตรงข้ามคือเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ให้ทานมีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูล พวกนี้มันช่วยเสริม สร้างภูมิคุ้มใจ ไม่น้อยไปกว่าภูมิคุ้มกัน ในร่างกาย งั้นถ้าเกิดว่าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดี นะ ทั้งกายและใจเนี่ยชีวิตเราก็ผาสุกได้ง่าย แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ นะกับ การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายและภูมิคุ้มกันจิตใจ โรคภัยไข้เจ็บ ก็เกิดขึ้นง่าย รักษายากและความทุกข์ใจก็ ก็กลายเป็นปัญหาของ ปัญหาสำคัญคนเดี๋ยวนี้ไป งั้นพยายามนะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายและภูมิคุ้มกันจิตใจให้มากๆนอกจากการ ปฏิบัติธรรมการเจริญสติและการใช้ชีวิต นะ การรู้จักประมาณในการเสพ หรือว่า ความรู้จักประมาณในการบริโภค นะการรู้จักคบเพื่อน หรือว่าการรู้จัก อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่พอเหมาะเรียกปตุปฏิรูปเทสะ ซึ่งรวมถึงการอยู่การนอนการในที่สงัดนี่มันก็ช่วยได้เยอะ